สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในงานพระนครแฟร์นะครับผม วันนี้เราก็จะมาชมของกินห้าอย่าง ห้าอย่างในงานพระนครนะฮะ วันนี้ไป นี่ฮะ ตอนนี้เริ่มเดินอยู่นะ แบบหาร้านอยู่ว่ามีร้านอะไรกินบ้าง โอเค ไปไปดูกัน ก็ตอนนี้นะฮะ ก็เดินนานละ ยังหาไม่ได้เลย อืม กินอะไรดีวะ อืม หันซ้ายหันขวา อ่ะ หาไม่ได้เลยวะ เซ็งจัด อ่ะปุ๊บปุ๊บ อ่า เจอละ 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 ของกินอย่างแรกที่ผมซื้อได้ก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่านะฮะ โอเค ก็ลองสั่งชิ้นหนึ่งกล่องหนึ่ง โอเค ไป นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค เรียบร้อย เยี่ยมมาก โอเค เราไปดูกัน อันนี้เพื่อนผมนะฮะ เขาสั่งอะไรมา มาล่า แซบบอ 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 โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งอย่าง เห็นก็เหลือประมาณอีกสี่อย่างใช่ไหมฮะ โอเค นี่ก็ต้องไปหาต่อนะ มีอะไรให้ชีวิต สู้ๆผมว่าผมเจออย่างที่สองละ ลูกชิ้นยักษ์สา โอเค น่าสนใจนะผมว่า โอเค เรามาลองกินดูดีกว่า หนึ่งไม้ดีกว่าเนาะ ตังมีนิดเดียว โอเค ได้แล้ว ได้แล้วครับ โอเค ต่อไปก็ อีกสามอย่างใช่ไหม โอเค สู้ๆโอเค ตอนนี้ผมว่าผมเจออย่างที่สามละ โอเค ทางคูลู เอา ไม้หนึ่งค่ะ โอเค นี่ผมได้นะฮะ โอเค ใส่แก้วมาเลย นี่เหลือกี่อย่างวะ โอเค ไปต่อ ทุกคนผมว่าผมเจอละ เนี่ย ผมว่าน่ากินอยู่นะฮะเนี่ย ลองดู ลองดูไหม โกโก้ โอเค ตอนนี้นะ ผมว่าผมจะสั่งโกโก้โกโก้อะไรดีวะ โอเค ผมเอาช็อกโกแลตโกโก้ขวดแล้วกัน น่าสนใจ น่าอร่อยด้วย ทุกคนดูดิโคตรเยอะอะ โคตรน่ากินอะช็อกโกแลตเต็มเลย บอกเลยว่าคุ้ม โคตรคุ้มต้องคุ้ม โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะโอเคช็อกโกแลต เราขอเอาของมาเก็บก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้ของเต็มมือแล้วล่ะโอเค ชีวิต โอเคตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ใกล้จะถึงที่หมายละ จะได้เอาของมาเก็บสักที ตอนนี้เราก็เอาของมาตั้งไว้เรียบร้อยนะโอเคเราจะไปอีกอย่างนึงเฮ้ยฝากด้วยนะว่าอยากกินนะ โอเคเรามาต่อที่ของชิ้นสุดท้ายดีกว่าผมจะสั่งทาร์ตไข่แล้วกันเอาอะไรดีวะ นี่เอา ผักขมอบชีสแล้วกันฮะ โอเค ก็ผมซื้อมาสองชิ้นนะฮะ ไปยี่สิบบาท เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับบ๊ายบาย